ซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะได้ล่วงลับไปแล้วนะครับแต่ทุกคนก็ยังรำลึกถึงความสามารถของเขาอยู่เสมอนะครับ
ค่ะ
นักล่าฝันที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงคู่ต่อไปเป็นใครครับ
จากทีมฝันและใฝ่ค่ะขอส่งหนุ่มหล่อนักดนตรีแดนอีสานค่ะ ถัง วี สิบสาม ค่ะ และจากทีมฝากรักนะคะส่งหนุ่มนักเรียนนอกที่วันนี้นี่ค่ะต้องมาเป็นหนุ่มลูกทุ่ง เทม วี หก ค่ะ เขาทั้งคู่นะคะมาในบทเพลงของนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานคุณยอดรักสลักใจค่ะในเพลงโชคดีที่รักค่ะ
ปรบมือให้คุณยอดรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยอดรักสลักใจหรือสิบตำรวจโทนิพนธ์ไพรวันศิลปินลูกทุ่งชื่อดังที่คว้ารางวัลยอดนิยมมาแล้วมากมายและยังฝากผลงานเพลงที่ขับร้องไว้กับ สี่พัน บทเพลง
อ๋อ ที่ที่ที่ ที่
ดนตรีเล่นโคตรเทียบอ่ะ เหมือนมาก ว่าไงท่าน
ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนที่ทนมนมองครองเศร้า รักเราต้องขาดกัน พี่ปวดดวงใจ เหมือนใครเอามีดกรีดจาบัน น้ำตาคนจนสุดทนแล้วคนดี มันสุดที่จะกลั้น บุญทำมาวาสนาพี่ไม่ทันจอมควันจงสุข ส่วนพี่จะทุกข์น้องไม่ต้องฟังข่าว เจอคนดีพี่นี้ต้องพลอยดีใจ แต่เจอแล้วน้องร้องไห้หัวใจพี่ปวดร้าว พี่ห่วงจริงๆรักเธอรักจริง โอ้น้องเยา แม้บุญเคยทำแต่กรรมนั้นเสียมาเกิดเลยต้องใช้กรรมเก่า เป็นชาวดินมุ่งทวินปองดาวถูกเขาหักอก อกจึงต้องช้ำเพราะกำแพงเงินกัน จงไปดีเถิดนะคนมีราคา พี่คนเงินน้อยด้อยค่าสัญญารักพี่เป็นมัน ลา
เหลือ
ก่อนคนงามรักพี่โดนห้ามกลางควัน ขอพรคนจน ช่วยดลให้น้องคนดี มีสุขรักคงมั่น บุญธรรมาวาสนาพี่ไม่ทัน สวรรค์รักพี่ลง อดเชยชมชู รู้คำเดียวว่าเศร้า
เช็ดต่ำ ไอ้ด้วยการเช็ดต่ำ
ก็เป็น ที่ประหลาดใจนะ
ครับ
โดยเฉพาะ
พอจะแบบว่านะ
ฝรั่ง
ครับผม
ฝรั่ง ถามฝรั่งก่อนเป็นไงฝรั่ง
ค่ะเนี่ยก็
ยังเป็น
ก็ happy นะฮะวันนั้น
happy นะ
แบบแบบวันวันรู้สึกเป็นวันที่แบบว่าไม่ได้แบบเครียดน้อยสุดหรือรอไปลอง
อ่าฮะ มัน
แต่ว่า
อย่างนี้ภาษา ฝรั่งอืม
ก็ ภาษาก็ไม่คือตอนแรกๆก็ไม่ได้ง่ายครับแต่ว่าก็ใช้แบบมือ copy ครับ
imitate
imitate ครับ
อืม
คือตอนแรก
จริงๆแล้วตอนนี้ เราถือว่าทุกคน imitate หมดนั่นแหละก็คือว่า
ครับ
การทำให้เหมือน คือเราอาจจะไม่ได้มีความ ใกล้ชิดสนิทสนมกับเพลงลูกทุ่งหรือเพลงแบบไทยๆมากนักนะแต่ว่า หนึ่งหนึ่งวีคแล้ว imitate ได้แบบนี้ก็ ก็น่าพอใจมาก
ครับผม
อยู่แล้ว มี อยากจะเล่าเกร็ดอีกนิดนึงไม่ใช่เกร็ดก็คือจากสิ่งที่สองคนร้องเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นผู้ที่เขาฟังจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ลูกทุ่ง อันนี้จะฟังเป็นลูกกรุงมากกว่า เอ่อเสียงเพราะด้วยเนื้อเสียง ด้วยวิธีการด้วย ปริมาณอะไรบางอย่างเนี่ย ความเข้มข้นมันต่างกันแต่ไม่ใช่มีอะไรผิดนะผมว่าทุกคนก็
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ว่าแบบทำมามามาฟังแล้วก็คือแบบ เสียงถ้าคือแบบเหมือนเสียงมันลมแล้วลมลมไปไปหน่อยหน่อยครับของแห้งเลยครับ
เดี๋ยวจะเล่า เดี๋ยวจบแล้วจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับลูกกรุงลูกทุ่งและประวัติให้ฟังว่ามันเป็นอะไรยังไงมา
ครับ
นะเอาไว้เป็นความรู้ติดไว้ไม่ต้องจดก็ได้
ครับผม
เทม ชอบตัวเองป่ะเท่าไหร่
เอ่อ ให้ B B B ครับ B
B ใช่ไหม
ครับผม
ครูใหญ่ให้ B บวก ครูไวส์ให้ A
อะไรนะฮะ เอโอ้ขอบคุณครับ
ครู dance ได้ B บวก ครู acting ให้ B บวก พี่ดี้ทึ่งในความเป็นฝรั่งพี่ให้ A
ครับ
รวมแล้วได้ A
ขอบคุณครับ
พี่ถัง พี่ถังต้อง เอ่อ ต้องต้องรู้นะว่างานนี้ประกบกับพี่เทมแล้วพี่เทมเขามาเหนือความคาดหมาย นะของเราแบบเราอยู่ บ้านเราทางนี้ปุ๊บเฮ้ยปะทะกับ คนที่เขาเพิ่งมานี่มันก็นิดนึง ชอบไหมยัง เขินๆยังเขินๆอะไรอยู่เปล่าหรือก็
ไม่
สบายสบาย
มีความสุข
ฮะ
ได้ร้อง
ก็โอเคนะ คือพวกเราผ่านมาจนถึงวีคนี้แล้วพี่ไม่เห็นว่า ใครจะ ตื่นสนามอะไรแล้วนะที่เหลือเป็นเรื่องเป็นเรื่องของ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วล่ะ พี่ถัง
ให้
พี่ถังเท่าไหร่พี่ถัง
ให้สี่บวก
เอ่อพี่ถังครูใหญ่ให้ B ครู voice ให้ B ครู dance ให้ B บวก ครู acting ให้ B บวกพี่ดีให้ B รวมแล้วนิดเดียว B เออ โอเค อ่ะ ต่อไป ทำทำทำ
และเขาทั้งคู่นะ